ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง light meter กัน ก็ส่วนใหญ่อะ light meter อะมันจะมีอยู่แล้วในกล้องใน compact อะมันจะมีอยู่แล้วเพราะมันเป็น auto เนอะ แล้วก็มีอยู่ในกล้องพวกSLR rangefinder ส่วนใหญ่เราจะพบเจอ light meter อยู่แล้ว ยกเว้นในกล้องบางประเภทเช่น พวก medium format แล้วก็ large format ที่มันไม่มีก็ต้องใช้ light meter แยก ทำไมเราจะต้องมี light meter ด้วยความที่ว่าอะถ้าเอาตามหลักการแล้วอะมันก็ควร expose อะให้มันถูกถูกต้องปะ ก็คือควรถ่ายให้มันตรง ไม่ใช่ว่า push pull เพื่อเพิ่มอะไรอันนั้นเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง มันควรจะถ่ายตรงเพื่อเวลาเราเอาไปปริ้นอะมันจะได้ปริ้นง่ายปริ้นสบาย ก็อย่างวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือ light meter ตัวนี้มันคือ Sekonic Studio Deluxe 2 หรือก็คือ L398M จริงมันจะมีรุ่นใหม่ก็คือ Studio 3 ราคาของมือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท แต่อันเนี้ยได้มามือสองได้มาถูกมากคือ 500 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่า ถ้าใครเจอก็ซื้อมาเหอะ ถามว่า light meter อย่างเงี้ยมันดีกว่าในกล้องไหม ก็คงตอบได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีกว่าในกล้อง เพราะกล้องมัน ถ้าในกล้องมันก็สบาย แต่มันก็คือไม่ได้ละเอียดเท่า เพราะส่วนใหญ่ในกล้องมันจะวัดเป็น center weight กล้องส่วนใหญ่นะ ตามความเข้าใจเรา ถ้าถูกผิดยังไงก็ลองแย้งกันมาได้ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็น center weight ตัวเนี้ยมันจะวัดเป็น ambient light เป็น incident light meter ambient light มันก็คือ แสงอะไรก็ได้ที่เป็นแสงต่อเนื่องอ่ะ ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากไฟสตูไฟต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ไฟแฟลชมันก็ที่จะวัด incident meter ได้ ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือมันไม่ต้องใช้ถ่าน มันจะใช้เป็นamorphous photo cell ซึ่งก็คล้ายๆกับซิลิเลียมในพวก Rolleiflex หรือกล้องเก่าๆอ่ะ ก็คือมันไม่ต้องใช้ถ่าน มันรับแสงมาจบเลย เนี่ยก็คือตัวรับแสงมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอา Luma Dome ใส่ เพื่อสำหรับวัดแสง เพราะถ้าไม่มี Luma Dome แม่งก็จะแบบ เรียกว่าวัดคลาดเคลื่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานคร่าวๆกันดีกว่า อ่ะ นี่ก็คือ light meter นะ เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของมันก่อนละกัน ก็ตัวนี้คือ Luma Dome ก็คือใช้ในการรับแสง ambient light incident ต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็น foot candle ก็คือเป็นเกจสำหรับการวัดเป็นสเกลวัด ก็จะมีเข็มตรงเนี้ย เวลาวัดมันก็จะกระดิก ส่วนอันเนี้ยคือปุ่มที่ทำให้เข็มมันกระดิก อันเนี้ยยังมองไม่เห็นหรอก แต่เห็นว่ามันจะไปถึงศูนย์ ถ้าออกมามันก็เด้งนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราโชว์ให้ดู ส่วนตัวเนี้ยมันก็คือเป็นการบอกค่า f stop อันเนี้ยคือ die speed ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า computer die แล้วนอกจากนั้นอะตัวนี้มันยังสามารถวัดแสงสำหรับการถ่ายหนังได้ ซึ่ง มันก็จะเป็นโชว์ค่า frame rate มากกว่า แล้วก็จะมีค่า f อันนี้เราก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าเราไม่ได้เก่งจากตรงนี้ เราไม่เคยถ่ายหนัง แบบจริงๆจังๆมาก่อน ส่วนตัวนี้ก็คือตัวปรับ ISO เราสามารถเห็นได้เลยเนี่ย ถ้าเราปรับ เลือกเท่าไหร่ ก็จะมีตั้งแต่ 6 ก็คือต่ำกว่า 6 เนี่ย จนถึงประมาณ 12,000 การที่เราจะลองวัดแสงนะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแฟลช iPhone ปึ๊บ สมมติว่านี่คือแสงไฟแสงอะไรก็ได้ พอเรากดปุ๊บ เวลาเราวัดเนี่ย เราต้องหันตัว Luma Dome เนี่ยเข้าหากล้อง สมมติว่าเราจะถ่ายอะไรอ่ะ เราต้องหันอันเนี้ยเข้าหาหน้าเลนส์เสมอ เราก็กดวัด เนี่ย อาจจะไม่เห็นแต่ว่าเนี่ยพอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเข็มจะเริ่มขึ้น สมมติว่าวัดได้ตรงนี้ พอวัดได้ตรงนี้แล้ว เราก็จะเห็นค่าแล้วว่ามันคือ 80 foot candle เนอะ สิ่งที่เราต้องทำอ่ะ มันจะมีไดสีแดงๆ ลูกศรสีแดงๆเล็กๆ เราก็ค่อยๆเลื่อนให้มันมาตรงกัน พอตรงกันแล้วเนี่ย เพื่อเป็นการล็อกค่าเนอะ มันอ่านว่า 80 foot candle เราก็มาปรับที่คอมพิวเตอร์ไดอ่ะ มันจะมีลูกศรสีดำตรงนี้ ให้มันเป็น 80 มันก็จะได้มาเป็นที่ EV 15 มันจะบอกมาเป็นค่า EV ก็จะเป็น EV 15 แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือ correct exposure ใช่ไหม ให้มาดูที่ F อย่างเงี้ย F2 อ่ะ ให้ใช้ speed shutter ที่ 8,000 ก็จะตรง F 2.8 ให้ใช้ที่ 4,000 F4 ให้ใช้ที่ 2,000 F 5.6 ให้ใช้ที่ 1,000 F8 ก็ให้ 500 อย่างเงี้ย เราก็จะได้ค่า ISO เอ้ย เราก็จะได้ค่า exposure ที่ถูกต้องในการถ่ายที่มันจะแสงตรง เราก็จะดูคร่าวๆได้ประมาณเนี้ย ถ้าสมมติว่าอยากล็อกแบบ เฮ้ย อยากใช้ F2 อะแต่อยากรู้ว่าชัตเตอร์ต้องไปใช้เท่าไหร่เงี้ย ตัวเนี้ยมันทำไม่ได้ <coughs> มันต้องไปซื้อตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่กว่าก็คือจะเป็นพวก L308 ถ้าเราจำไม่ผิด ตัวนั้นก็จะใช้ถ่านหนึ่งก้อน แล้วมันก็จะมี reflect ด้วย จะเป็นทั้ง incident และเป็น reflect ในตัว เราจะไม่พูดถึง reflect ในคลิปนี้กัน เพราะเราไม่มีของให้ดู ใครที่ถ่ายหนังเนี้ย และอยากใช้ light meter ก็ต้องมาดูที่ตัวนี้ที่เป็น cine แต่อย่างเราอะไม่มีความรู้ตรงนี้ วันนี้เราก็เลยจะไม่พูดละกัน เราจะเอาแค่วัดง่ายๆ แล้วตัวเนี้ยมัน sensitive ต่อแสง ถ้าเกิดเราไปถ่ายข้างนอกอะ ambient light มันสว่างไปมันจ้าไปอะวิธีการของมันอะคือเอาแผ่น High Shield เงี้ย มาใส่ไว้ตรงนี้ มันก็จะรับแสงได้มากขึ้น สมมติเรากดใช่ปะดูเข็มนะ มันจะกดมาเด้งเหลือศูนย์เลย เพราะมันโดนลดแสงอยู่ เหมือนกันถ้าเราเอา iPhone ไปจ่อเงี้ย อ่ะ เมื่อกี้เราจ่อประมาณนี้เนอะเราตีว่าประมาณนี้แล้วกัน เห็นปะ ไม่ขึ้น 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 ต้องมาจ่อใกล้มาก ขนาดใกล้ขนาดนี้แล้วอะเข็มมันยังไม่กระดิกเลย เพราะว่าแสงมันไม่พอ ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนฟิลเตอร์ขัดแสง สมมติว่ามัน read ได้แล้วกัน สมมติว่าเราตีว่ามัน read ได้ที่ foot candle 4แล้วกัน แทนที่เราจะใช้ไดสีดำตรงเนี้ย เราจะมาใช้ไดสีแดงตรงนี้มากกว่า ที่มันเขียนว่าตัว H ก็น่าจะ stand for high แหละ ก็ 80 foot candle แล้วก็จะมาที่ computer dial ปรับไป 80 เราก็อ่านค่าเหมือนเดิมเลย ถ้าใช้ F11 อ่ะ ก็ต้องใช้ชัตเตอร์ที่ 8,000 เพราะเรารู้เลยว่า อันเนี้ยมัน 12,000 อ่ะ ISO มันสูงมาก มันต้องใช้ F11 กับ speed 8,000 เพื่อให้ภาพมันพอดี แต่ถ้าเราปรับมาแบบปรับเล่นแล้วกันว่าใช้ 400 แล้วกัน อ่ะ จะได้ดูแบบไม่เวอร์เกิน ดูว่าใช้ 80 เหมือนเดิม 80 foot candle ก็มันจะบอกเลยว่าถ้าเราจะถ่ายที่ F2 ก็ใช้ speed 8,000 8 ใช้ที่ 500 คิดง่ายๆว่า อ่ะ ก็1 stop อยาก over เท่าไหร่ก็คิดกันไป นอกจากนั้นนะตัวเนี้ยมันยังมี accessory ของมันอีก ก็คือ Luma Dome อะไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่เห็นเรียกว่า Luma Dome อะมันเปลี่ยนได้ อันนี้เอา high ออกก่อน อันนี้ก็คือ photocell photocell ในการทำงานของตัวเนี้ยมันคือใส่เข้าไป มันก็จะไปบล็อก photocell ช่วยให้รับแสงได้มากขึ้น ด้านหลังมันก็จะมีที่เก็บ เราก็จะเก็บไปก่อน เดี๋ยวแม่งหาย ก็อย่างตัวเนี้ยมันจะมีหัวมาเปลี่ยนให้ ใช้ตัวนี้ก็ได้ มีหัวเปลี่ยน2อัน ในกล่องเลยนะ คนไทยก็จะเรียกว่าหัวปิงปอง เพราะว่าแม่งกลมนี่ก็วัด incident อันนี้คือเอาไว้วัดสำหรับแสงตกกระทบเลย มันก็เลยจะแบน ก็จะมีแบบ grid ใส่ไปก็จะประมาณนี้ แต่พวกนี้เรายังเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่มีความรู้ว่ามันเอาไว้วัดอะไร เพราะส่วนตัวเราไม่ได้ใช้เครื่องวัดแสงบ่อย แต่ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวจะถ่าย large format แหละ มันก็เลยจำเป็นต้องมี หัวปิงปองอีกอันหนึ่งก็ใส่ขาวไว้ตรงก็จะเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนกลับคืนก็อย่างที่บอกกันไปว่า ก็อันนั้นก็คือการใช้งานคร่าวๆเนอะมันยังไม่ใช่รีวิวแบบจริงจัง เพราะเราก็ยังไม่มีความรู้ด้านนี้มากพอ แต่ให้มาดูว่าถ้าเจออะไม่รู้ว่าคืออะไรจะได้รู้ เราจะได้ซื้อมาก่อน เพราะว่าถ้าเจอถูกนะ พอวันหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ใช้ ถ้าคุณเริ่มถ่ายจริงจัง หรือแบบไม่ต้องถ่ายจริงจังก็ได้ ถ้าคุณซีเรียสเงี้ย คุณก็ซื้อมาก็ได้ มันก็เป็นของสะสมได้ อันนี้เราจะให้ดูตัวที่แบบถ้าเซตของมันเลยจริงๆอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือจะมีกระเป๋าให้ ปั๊มตา ปั๊มตา Sekonic น่าจะเห็นปะวะเห็นแหละ ก็ มันก็จะมีสาย ให้ดูก่อนเลยว่าซื้อมา500จริงๆไม่ได้จกตาเห็นปะวะ เห็นซื้อมา500บาทครับ ก็ตัวมันมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยถ้าแบบซองครบของครบด้านหลัง ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าซื้อมือสองอ่ะพยายามดูตัวที่มันมีสไลด์ เพราะตัวสไลด์จริงๆเนี่ยมันก็จำเป็นสำหรับตัวนี้เลยนะ ก็เก็บไว้ ตัวนี้แม่งไม่ฟิตว่ะ แล้ว ในกล่องอ่ะมันจะมีมาให้2หัวก็คือหัวนี่ที่บอก หัวปิงปองเปลี่ยน กริด กับไม่กริด แค่นั้น นอกจากนี้มันก็จะมีอ c เซสซอรี่พวกแบบ สไลด์อะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงก็ใช้ไม่เป็น <laughs> ก็ตัวเนี้ยเราได้มา500ซื้อมา2ตัวก็ซื้อมาเผื่อพังเผื่อให้คนนู้นคนนี้คนนั้น ไม่ขาย ถามว่า สำหรับเรามันคุ้มค่าไหม500บาทเราว่าคุ้มนะกับราคาค่าตัว 7,500 ถ้ามือหนึ่งอันนี้ก็เจอในมือสองก็ลองหากันดู ถ้าใครมีปัญหาสงสัยก็ลองถามกันได้ก็จะตอบเท่าที่มีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกัน แล้วถ้าอยากเห็นให้ทำคลิปเกี่ยวอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกดูถ้าว่างก็จะทำถ้ามีความรู้ก็จะทำถ้าไม่มีก็ ไม่ทำอะขี้เกียจ <laughs> ก็นั่นแหละครับ อันนี้ก็จบกันไปเท่านี้ดีกว่า